สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเปิดสระนะครับ ขยายสระเก่านะฮะ เป็นสระเก่าของเดิมน่าจะประมาณกว้างประมาณ 15 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 30 เมตรนะครับ อันนี้ก็ทางเจ้าของเขาขยายเพิ่มอีก ประมาณ 6 เมตรนะครับ ขยายเพิ่ม ให้มันกว้าง กว่าของเดิมนะครับ จะได้ขุด ลงได้ลึกอีกนะฮะ ขยายด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ ผมขยายฝั่งสีกเดียวนะฮะ ก็เนี่ยก็เป็นน้ำ ครึ่งสระนะครับก็ดูดออกนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือ จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำแล้วนะฮะเพราะว่า เรื่องผลไม้ก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำก็เลย ดูดน้ำออกได้นะครับ ดูดน้ำทิ้งได้โดยที่ไม่เสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูดน้ำออกจะขยายสระไม่ได้นะครับ จะเป็น N หรือ N จะเสียพื้นที่เปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากได้เป็นลูกเดียวก็ต้องดูดน้ำออกนะฮะ อันนี้เป็นใช้ไมโครทอยเอานะครับผมเพราะว่า ระยะห่างที่ทิ้งดินประมาณ 20 เมตรนะครับ ถึงจะใช้รถน้ำก็วิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เกือบทุกวันนะครับ อยู่ที่ว่าบางพื้นที่ตกหนัก บางพื้นที่ตกน้อยนะฮะ อย่างตรงนี้ก็ ตกไม่หนักเท่าไหร่ แต่ว่าปล่อยๆ ถ้าใช้รถดำก็น่าจะวิ่งไม่ได้นะครับ ถอยไปนะฮะหน้าดินสวยมากนะครับผม แต่ค่อนข้างจะเหนียวติดบุกี้มากเลยนะฮะ